สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบพระคุณพระเจ้านะคะ อธิษฐานแบบพระเยซูก่อนเจ้าค่ะ Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive our debt, as we also have forgiven our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. Hallelujah. วันนี้พระคำที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำตั้งแต่เช้าตรู่นะคะ สุภาษิตบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ แปด กล่าวเป็นภาษาอังกฤษก่อนเจ้าค่ะ A man even a stranger is crooked in way, but the pure one is upright in his activity. แปลเป็นไทยว่า วิถีทางของผู้ทำผิดนั้นคดเคี้ยว ส่วนความประพฤติของผู้บริสุทธิ์นั้นเที่ยงตรง เวอร์ชั่นใหม่นะคะ ต่อไปเวอร์ชั่นเก่า ทางประพฤติของคนบาปหนาเป็นทางคดเคี้ยว แต่ทางประพฤติของคนใจบริสุทธิ์เป็นทางตรง อาเมน และแต่งเป็นกลอนโดยขอพระวิญญาณทรงนำและอาจารย์ฟูให้แต่ง ขอบคุณอาจารย์ฟูด้วยเจ้าค่ะ วิถีทางคนบาปหนา มุ่งโลกามาทางคด จิตใจเศร้าสลดทางเคี้ยวคดต้องดับลง ส่วนผู้บริสุทธิ์ยุติธรรม เป็นทางนำนั้นเที่ยงตรง จิตดีที่มั่นคง เพราะซื่อตรงมั่นคงเอ่ย ขอบพระคุณพระเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน และโคโลสีบทที่สามข้อที่หนึ่งถึงสี่นะคะ กล่าวเป็นภาษาอังกฤษก่อนเจ้าค่ะ If then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is sitting at the right hand of God. Set your mind on things above, not on things on the, the earth. For you die, and your life is hidden with Christ in God. When Christ, who is our life, appear, then you also will appear with him in glory. Amen. แปลเป็นไทยว่า ถ้าท่านรับการทรงชุบให้เป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์แล้ว ก็จงแสวงหาสิ่งซึ่งอยู่เบื้องบน ในที่ซึ่งพระคริสต์ทรงสถิตอยู่คือประทับเบื้องขวาของพระเจ้า จงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่สิ่งที่ สิ่งซึ่งอยู่ที่แผ่นดินโลก เพราะว่าท่านได้ตายแล้ว และชีวิตของท่านซ่อนไว้กับพระคริสต์ในพระเจ้า เมื่อพระคริสต์ผู้ทรงเป็นชีวิตของเราทรงปรากฏ ขณะนั้นท่านก็ปรากฏพร้อมกับพระองค์ในศักดิ์ศรีด้วย อาเมน ขอบพระคุณพระเจ้า และแต่งเป็นกลอนโดยขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำและอาจารย์ฟูให้แต่งเพื่อแบ่งปัน ขอบคุณอาจารย์ฟูด้วยเจ้าค่ะ พระคริสต์ทรงชุบชีวิตให้ใหม่แล้ว จิตแน่แน่วจดจ่อสู่พระเจ้า เอาใจใส่ที่เบื้องบนทุกค่ำเช้า มองพระเจ้าไม่ใช่มองแผ่นดินโลก เพราะว่าท่านได้ตายแต่ซ่อนไว้ในพระคริสต์ขอชีวิตใหม่ไม่เศร้าโศก ชีวิตเก่ามัวเมาในทางโลก ต้องวิปโยคขอทิ้งไปในบัดดล เมื่อพระคริสต์ทรงปรากฏนั้นจะสุขสันต์พร้อมกันทุกแห่งหน จะปรากฏพร้อมศักดิ์ศรีนี้ทุกคน มองเบื้องบนขอให้พ้นมายาโลกาเอ้ย ขอให้พ้นมลทินทางโลก ขอให้ยึดติดในพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงชุบให้เราเป็นขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นชีวิตใหม่ ไม่มีมายาทางโลก ไม่ไม่มุ่งทางเนื้อหนังแล้ว มุ่งแต่เบื้องบนนะคะ จิตใจจดจ่ออยู่เบื้องบนที่พระเจ้า พระคริสต์ประทับเบื้องขวาของพระเจ้านะคะ ขอบพระคุณพระองค์กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฮาเลลูยา วันนี้เพลงที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำพระเยซูคริสต์ค่ะ พระเยซูคริสต์ทรงนำชีวิตให้เดินทางธรรม ให้ศึกษาและให้จดจำ นำพระคำมาน้อมบำเพ็ญ คนบริสุทธิ์นำไปเมืองฟ้า พระบิดานำพาให้เห็น ความชั่วทุกอย่างให้งดเว้น รีบบำเพ็ญด้วยความจริงใจ พระเจ้ามาเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความคิดให้เป็นคนใหม่ พระวิญญาณสถิตในใจ เป็นทานที่ไหลให้ล้นใจทุกคน เอเซโยฟาเรเซโยฟาเรเซโยฟาเร โลกนี้จะมีความสุข เพราะทุกคนมาบำเพ็ญธรรมกันทั่วโลกาพาสุขสันต์โจรไปนั่นแหละให้หมดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฝ่าผ้าเปรียง ลงมาก็อย่าวาดกลัว เพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี้คุ้มครองหน้าแม่เออพระเจ้านี้คุ้มครอง ถ้าทำความดี ไม่ทำความชั่ว พระเจ้าก็คุ้มครองทุกคนค่ะ และให้หันมาเชื่อพระเจ้ากันมากๆ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงจุดช่วยให้พ้นบึงไฟนรกทุกคนนะคะ และมีชีวิตนิรันดร์ทุกคนค่ะ ขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ